แก้โดยการที่หนี้ราชการครู เก้าแสน คน ตำรวจ เก้าหมื่น คน คณะทำงาน แปด พรรค ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลผุดไอเดียหักเงินเดือนใช้หนี้ ต้องเหลือติดบัญชี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ให้พอใช้ในชีวิตประจำวัน ประเด็น เขาทำมาตั้งนานแล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่ลุงเป็นราชการ มันก็เอา มันก็เป็นเงื่อนไขแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ โอ้โห จะบ้าตาย คุณพิธาไปอยู่ไหนมาเนาะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ที่ประชุม แปด พรรคร่วมรัฐบาลได้มีการประชุมหารือกันเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเนื้อหาสาระในการพูดคุยกันในวันนั้นเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้อง รวมถึงการแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินให้กับประชาชน แต่ว่าหลังจากที่มีข่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยค่ะ การประชุม แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ภายหลังการประชุมระดับหัวหน้าพรรค นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แถลงผลการประชุมว่าการทำงานของคณะทำงานช่วงเปลี่ยนผ่าน หารือทั้งในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ราคาน้ำมันดีเซล ค่าไฟฟ้า หนี้ครัวเรือน ในประเด็นราคาน้ำมันดีเซล ซึ่งมีโอกาสปรับราคาขึ้น ห้า บาท ที่ประชุมมีความเห็นตรงกันว่า ยังไม่มีความจำเป็นในการขึ้นราคา และสามารถขยายเวลาจัดเก็บภาษีออกไปได้ก่อน แต่ทั้งนี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลรักษาการ รวมถึงค่าไฟฟ้าที่จะต้องมีการหาสมดุลราคาพลังงาน และสมดุลสิ่งแวดล้อม การปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมพลังงานระยะยาว เพื่อแก้ไขปัญหาค่าครองชีพให้กับประชาชน ทั้งนี้นายพิธาได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน หนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ และหนี้ข้าราชการ โดยหนี้กยศเสนอให้สร้างแรงจูงใจในการชำระคืน และช่วยเหลือลูกหนี้ในการลดค่าปรับ ลดเงินต้นมากกว่าลดดอกเบี้ย ส่วนปัญหาหนี้ข้าราชการประมาณ สามถึงสี่ ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นครู เก้าแสน คน และตำรวจ แปดหมื่น นาย โดยตำรวจ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกหักเงินเดือนชำระหนี้สหกรณ์จนไม่เหลือเงินเดือน เหลือเงินเดือนติดบัญชีเพียงหลักร้อยบาท ทำให้มีรายรับไม่พอรายจ่าย ที่ประชุมจะเสนอให้กรมบัญชีกลางรวบรวมข้อมูล ไม่ว่าจะมีหนี้เท่าไหร่ การหักเงินเดือนต้องเหลือไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เพื่อให้ข้าราชการมีเงินเหลือไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน รวมถึงการปรับโครงสร้างหนี้
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเพจของกลุ่มโปรรัสเซียนะครับ ช่วงนี้เขาชอบโจมตีพิธาเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับที่พิธาไปออกผุดไอเดียแก้ปัญหาหนี้ของข้าราชการนะครับ แก้ยังไงครับ มาดูกันนะครับ ผมเขาบอกว่าแก้โดยการที่หนี้ราชการครู เก้าแสน คน ตำรวจ เก้าหมื่น คน คณะทำงาน แปด พรรค ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลผุดไอเดียหักเงินเดือนใช้หนี้ ต้องเหลือติดบัญชี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนให้พอใช้ ในชีวิตประจำวันพร้อมทั้งตั้งวอลลุ่มแก้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ประเด็น เขาทำมาตั้งนานแล้ว <laughs> ยี่สิบปีที่แล้ว ตอนที่ลุงเป็นราชการ มันก็เอามันก็เป็นเงื่อนไขแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห จะบ้าตาย คุณพิธาไปอยู่ไหนมาเนาะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยโอเคครับ ตามนี้ครับคาบ้านครับสวัสดีครับ